บัดนี้จักความความหนา จักเลย ครับนะครับมันมิลครึ่งนะครับเนาะ นะครับ เห็นเนาะครับเนาะมันจะเป็นสปริงครับนี่ ครับผมมาคลิปสองครับนี่ครับ ไอ้หนุ่มบานกะ ทำการส่วนนั้นจักแล้วก็เนาะครับเนาะ จัก จักตอกไปแล้วนะครับเนาะกะบัดนี้ก็คือการมา จักไว้แล้วครับเหลืออันนึงมาเฮ็ดให้ตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับอ่ะ อันนี้นะครับเนาะที่เราไปตากไปผึ่งมันไว้ดัดไว้ตรงๆเนาะครับเนาะ ดัดไว้ตรงๆเนาะครับเนาะเราก็ทำการจักครับ จักเลย เฮ้ย นี่ครับ อันนี้ทาง ที่หมายไว้เนาะครับเนาะมันเป็นทางนะครับ นี่ครับหมายแดงๆคือทางทางปลายครับ อันที่บ่หมายคือทางกกครับ เราจะผ่าตั้งแต่ทาง กกลงไปเนาะครับมันจั่งผ่าง่ายครับมันจั่งจักง่าย อ่ะ ใบตอกก็คือเก่าครับ ความหนาของใบตอกอะ สี่มิลครับ บัดนี้จักความความหนา ใบตอกน่ะสี่มิลครับความหนาของตอก เราเอามิลครึ่งเนาะครับเนาะมิลครึ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อ มิลครึ่ง บ่แม่นสองมิลนะมิลครึ่งเราจักสอง จากมิลครึ่งนี่ครับ พี่น้องก็ไปขีดไว้แล้วครับจากมิลครึ่งแต่เราเลือกที่ เอาใบมีดที่บางๆครับจากครับ มีนมบางมันก็จะคล่องเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอเบิ่งไกลๆครับนี่ประมาณนี้ครับ แล้วก็จักเลย จักตั้งแต่ นะครับ ตั้งแต่กกลงไปหาหาปลายแล้วครับมันสิโล่งครับเห็นบ่ครับ ปั๊บนะครับ โอเคนะครับเนาะ นะครับมันก็สิได้ นะครับ นะครับให้พี่น้องครับ มันจะได้มิลมิลครึ่งหรือ ไผ่ตาดีกันนี่ครับ ครับนะครับมันมิลครึ่งนะครับเนาะ ครับผม บัดนี้เราก็ทำการเหลาครับ เราก็ทำการขูดตอก ขูดกะ ขูดกะง่ายๆครับพ่อพี่น้องครับ เอามีดปลายแหลมนี่ เอามีดเข้าๆเลยครับขูดข้างมีสี่ด้านเนาะขูดด้านมันออก ทั้งสี่ด้านครับออก ขูด มา เสร็จแล้วมาฮอดกลางๆเนี่ย แต่ว่ากลางๆมาหาตรงปลายที่เราเฮ็ดไว้เนี่ย ค่อยๆบางลงบางลงบางลงจนถึงบางๆครับผม อ่านี่ครับเอาออกให้เบิ่งนะครับนี่ครับผมเอาออกให้เบิ่งนะครับนี่ครับ ปั๊บ นี่ครับสี่ด้านเลยครับผมปั๊บ นะครับออกสี่ด้าน อ่ะ นะ เห็นไหมครับครับ แล้วเราก็ อ่ะ นะครับ มันก็ได้เป็นเม็ดแตง เห็นบ่ครับพ่อแม่ครับ มันก็จะได้เป็นเม็ดแตงนะครับเนาะ บัดนี้เราก็จะขูดค่อยๆ ค่อยๆ อันนี้กกเนาะ เราก็จะค่อยพลิกมาก็ค่อยลูบลงไป ลูบไปบ่ต้องเป็นเม็ดแตงก็ได้ครับ อันนี้เฮ็ดเป็นเป็นแบนไว้ ให้เฮ็ดเป็น เราเฮ็ดเม็ดแตงตั้งแต่กลางๆมาฮอด มาฮอดกกครับ กลางๆฮอด ฮอดกก บัดทางปลายหม้องเราสิจับนี่เราก็ค่อยแปลง แปลง แปลง นะครับ นะครับ ครับ ผมใช้มือเหลานะครับ ครับ เพราะมัน มันก็บ่แม่นโรงงานเนาะ เราสิเป๊ะเป๊ะเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิได้เส้นตอกที่งามๆครับ นะครับ ครับ โอ้ ได้ครับ ครับ ครับ ก็จะได้เส้นตอกที่งามครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จับทางปลายครับนี่ สั่นเบิ่งครับ เห็นบ่ มันจะเป็นสปริงครับ นะครับ เห็นเนาะครับเนาะ มันจะเป็นสปริงครับนี่ เห็นบ่ครับ เราสั่นมาเดี๋ยวมันจะเป็นสปริงเด้งดึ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 งแต๊ะแค่เดียวครับ เนาะ พอเข้าใจนะครับเนาะ ครับ นะครับ เดี๋ยวอีกอันนึงครับ เดี๋ยวตัวอย่างอีกอันนึงครับ พาแต่กกครับ ไปหาปลายเนาะครับเนาะ นะครับ ความหนาของใบตอกนี้ ความหนาของใบตอกนี้ มิลครับ มิลครึ่งนะครับเนาะ เสร็จแล้วเอาสี่ด้านนะครับ สี่มุมนะครับ ออก นี่ สี่มุมนี่ออกครับ อ่ะ นี่ครับ มันก็เฮ็ดง่ายๆนะครับผม สำหรับผู้เคยเฮ็ดเนาะครับเนาะ ครับ เลือกไม้แก่นะครับเด้อ ครับผม นะครับ ตัวอย่างให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เบิ่งก็ลางคนก็บ่อยากเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่บ่เป็นก็ คนสนใจก็เบิ่งครับ คนเคยเฮ็ดหรือผ่านไปแล้วก็บ่เกิดประโยชน์หยังก็บ่ บ่ว่ากันครับนะครับ พอมาฮอดกลางๆเนี่ย เราก็เฮ็ดให้มันบางๆไปเลย ค่อยๆบางลงบางลงครับ ทางด้านจับนะครับ ครับ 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 นะครับ มันก็จะเป็น ครับ เห็นบ่เม็ดแตง โอเคครับเนาะ ครับการสั่นเขาก็เป็นสปริงครับกดทีเดียวครับ โอเคเนาะครับเนาะ ก็ก็จะเฮ็ดให้มัน นี่ครับเฮ็ดเสร็จแล้วก็ไปตากแดดไว้อีกครับจักสองแดด เราก็นั่นได้สองแดดแล้วเราก็มาเข้ากันเลยครับมาเข้าตอก เลยครับอันนี้หลายคนถามว่าเรื่องหลักครับ หลักนี่นะครับ ผมแนะนำให้เป็น ให้เป็น ไม้ไม้แห้ง ไม้สดก็ได้ครับแต่ไม้สดนี่เราเราเอาไปตากแดดเนี่ยมันนานแห้ง มันนานมันนานแห้ง เราก็เลยเอาเป็นไม้สด เออเราเลยเอาเป็นไม้แห้งขอโทษครับเป็นไม้แห้ง ความ ครับ ไม้แห้งครับ ถามว่าจักมิลอ่าไล่ไปแต่เลขหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ มันสิอยู่ เห็นบ่ครับ หกมิลหกหรือเจ็ดมิลครับ ครับเส้นผ่าศูนย์กลางหกถึงเจ็ดมิลนะครับเนาะ นี่ครับ หลักกลาง ตรงๆคือกันนะครับ เล็งตรงๆตรงๆเอาออกให้มันได้ความกลม เส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดมิล ครับ ให้เป็นไม้แห้งมันจั่งมันจั่ง ได้สองสามมื้อมันก็ ทำการได้เลยนี่นะครับนำเป็นไม้สด หลักกลางมันก็ แห้งยาก แห้งยากแล้วเราก็บ่ค่อยได้ โดนครับสั่วเราสิได้เข้าตอกเนาะครับเนาะ เอ้า พอได้นี่แล้วเราก็ไปผึ่งไปตากไว้เนาะครับเนาะ ไปผึ่งไปตากไว้แล้วคลิปหน้าผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมา มาเข้าตอกกัน เนาะครับเนาะ รอบแรก ครับก็เลยก็กดติดตามหรือกดกลับไปเบิ่งคลิปแรกเด้อไผบ่เข้าใจหยังจั่งใดก็ไปตามเบิ่งคลิปต่อไปเลยนะครับเด้อ ตอนเข้าตอกครับผม สวัสดีครับ